กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สภาพอากาศ 7 วันข้างหน้า ขอคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ หากเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณครับ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 10 พฤษภาคม 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทย ตอนบนในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทย ตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยยอมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวม ถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ส่วน ในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 66 ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย ตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ 9 ถึง 14 พฤษภาคม 66 หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างมีแนวโน้ม จะทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุหมุนเขตร้อนคาดว่า จะเคลื่อนผ่านอ่าวเบงกอลตอนบนขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร รายงานสภาพอากาศรายภาคกันครับ ภาคเหนือ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 10 พฤษภาคม 66 พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 36 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึง 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29 33 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 10 พฤษภาคม 66 พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 70 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 20 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 35 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง วันที่ 14 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 20-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ในช่วงวันที่ 8-10 พฤษภาคม 66 พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 11-13 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง วันที่ 14 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ 8-10 พฤษภาคม 66 พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 11-13 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง วันที่ 14 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ส่วนในช่วงวันที่ 9-14 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก ส่วนในช่วงวันที่ 9-14 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑล ในช่วงวันที่ 8 ถึง 10 พฤษภาคม 66 พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 66 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ